Oh yeah, oh yeah, I got that ring, oh yeah. เชื่อแล้วนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah. คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าลันลา oh yeah, oh yeah. ครับผมเดินดิน oh yeah. เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง oh yeah. ดูกกระทิง oh yeah. มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah, oh yeah.
ฮายชาว TikTok ตอนนี้รับถึงบุรีรัมย์แล้วนะคะ เมื่อไหร่พี่เขียวจะมารับสักทีเนี่ยหิวจะแย่อยู่แล้ว
เอ้าเจ๊เจ๊เราอยู่ทางนี้
ไอเกดมันเดทไปนานแล้วอย่าฉันเจสสิก้า
รักสาวบ้านไกลเธออยู่แถวบางบอน ชาติไอ้จัดเป็นลูกแสลงใจอ่อนหลงรักแม่งามอ่อนจนหมดหัวใจ บ้านพี่ยังขาดคนหุงข้าวอยากจะชวนน้องสาวมาช่วยแม่ตะนำใบ ภาษาเขมรพี่จะช่วยสอนให้คำว่ารักเธอหมดใจ บองสไลเนียง ทมทม
มาหน่อยกระดาม วู้ทมจนเลิก
ว้าว big crab look like yummy ว้าว so big ว้าวเผ็ด
สุดยอดคือใบอ่อนแต่ถ้าเรื่องกระล่อนผมไม่เคยทำครับ
ทับเลื่อนๆละมือบายให้
อังกะดามเทอร์โมโรโฮวันนี้ขอเสนอเมนูอังกะดาม เริ่มจากการแกะปูนา แล้วขูดมันปูที่กระดองมันออกมา มันปูจะมีสีเหลืองๆสีอื่นอย่าขูดลงไป มันปูได้แล้วใส่ผงกระหอมลงไป เพื่อให้มันปูมันเข้มข้น ตีไข่และมันปูให้มันเข้ากันโรยเมลนิดหนึ่งเพื่อให้มันปูส่งกลิ่นหอมเตะจมูกแบบหอมสุดๆก่อนเราจะเอามันปูไปอัง เอาปูมาล้างกระดองให้สะอาด แล้วนำมันปูที่เตรียมไว้ใส่กระดองลงไป โรยต้นหอมเพื่อความสวยงามเล็กน้อย และเริ่มตามใบตะเนิบ
ไอ้ยะไอ้ยะสนมเตอร์
ตอกไข่ใส่เกลือตีให้เข้ากัน วางกระดองปูที่เตรียมไว้ลงในตะแกรง
ดะตรูบานกระดาม ดะเย้ยบานตา ดะโอ้ยอย่างนาลองบานยังงามมาเป็นแฟนว่าวแล้วก็ไป
จากนั้นทำการย่างข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ โดยชุบไข่และนำไปย่าง
ชอบเค็มไหม
ชอบ
ชอบเขาไหม
ชอบ
เขาชอบไหม
เต้เร้ง
ว้ายน่ากินมากเลย อืมจุยซี่ กอนฝีมือเธอเนี่ยอร่อยจริงๆเลยนะ
เป็นไง อังกะดามบ้านเราหอมอร่อยละมุนลิ้นไหม
อืมหอมอร่อยละมุนลิ้นมาก
ถ้าเธอมาอีกฉันจะพาเธอไปขุดปูอีกนะ
ได้เลย พาไปตกปลาด้วยนะ
นี่ไงอาหารบ้านฉันในจานบ้านเธอ
อังกะดาม
ขอบคุณนะ อาหารบ้านเธออร่อยที่สุดเลย ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย กลับมาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บ
จากกันลอกบุรีรัมย์